สวัสดีค่ะ กำไรในฟินแลนด์จ้ะ เมื่อนี้สิพาพี่มาน้องมาเก็บบักมุดหมากบลูเบอร์รี่ค่ะเมื่อค่ะ แต่แรกๆสาวไก่คิดว่ามันสิบ่มีเด้อค่ะ วันนี้สาวไก่ขี่รถหาค่ะ ได้น้ำมูอยู่เด้อค่ะพี่น้อง บ่คิดว่าสิของสิได้ขายหมากไม้น้ำมูเด้อค่ะปีเนี่ยเห็นบ่ค่ะ ก็ถือว่ามีค่ะปลาเมื่อวานนี้สาวไก่เก็บได้ซี่กับคู่ถังนะคะมื่อนี้สาวไก่มาปลาไม้อีกเด้อค่ะพ่อ หน่วยงามงามค่ะพี่น้องมึง ค่ะเป็นดำเป็นพืชไปอีกเลยค่ะเดี๋ยวสาวไก่เก็บสักก้อนค่ะ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันว่าตอนเลี้ยงสาวไก่สิได้จากถังนะคะแต่ว่าหมากปลานี่ก็บ่ค่อยสวยปานใดดอกค่ะแต่ว่าหังดกดีอยู่ค่ะพี่น้อง แนวมันบ่มีน้ำเนาะค่ะปีนี้นะคะมันบ่มีน้ำมันแห้งค่ะ เพิ่นนะคะ ดกดกพี่น้อง เอาละค่ะเดี๋ยวสาวไก่สิเก็บสักก้อนค่ะนี่ค่ะ นะคะเบิ่งค่ะ เพิ่นนะคะ แต่ว่าหมากมันบ่งามปานใดเด้อค่ะพี่น้องปลานี่นะคะมันทรงสีอันเหี่ยวแน่เด้อจ้ะ แต่มากกับฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวไก่น้ำเน่เด้อค่ะ เป็นแรงกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อค่ะ พอนะคะเบิ่งเดี๋ยวสาวไก่ก็สิเก็บไปก่อนค่ะก็บ่ถือว่าดกซ้ำปลาเมื่อวานนี้ดอกพี่น้องปลาเมื่อวานนี้ดกกว่าค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวสาวไก่สิเล็งเล็งมือเก็บ เบิ่งค่ะ นะคะ หน่วยงามคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องมือเนี่ยเห็นบ่ค่ะ บ่เหี่ยวเด้อค่ะหน่วยสดดีดีค่ะป้านี่ค่ะ อันช่วงนี้สาวไก่ก็สิเฮ็ดแต่คลิปสั้นๆก่อนไปเด้อค่ะเพราะว่าอัน ช่วงนี้ก็บ่ได้เฮ็ดคลิปอีหยังหลายเด้อค่ะนอกจากคลิปบักเก็บบักมุติกาเด้อค่ะ ก็สิเฮ็ดสลับกันไปแต่ว่าสาวไก่สิเฮ็ดเป็นคลิปสั้นๆไปเด้อค่ะช่วงนี้ก็สิ เบิ่งค่ะ สาวไก่เก็บแต่เช้าจนฮอดถึงเที่ยงค่ะ สาวไก่ได้ซี่กับคู่ถังนะคะพี่น้อง บ่ได้ถ่ายตอนเก็บให้พี่น้องเบิ่งนะคะ เพราะข้าเฝ้าจ้ะเพราะว่าสิเฝ้าเก็บแล้วก็สิเฝ้าไปเกาะเด้อค่ะ เพราะว่าเฮ็ดงานแค่เครื่องมือค่ะมื้อเนี่ย สาวไก่เก็บแค่เอาเท่าเท่าที่แห้งนี้เด้อค่ะ เพราะว่าสิบ่หักโหม เอามือละซี่กับคุพอแล้วค่ะพี่น้อง ถ้าสาวไก่รู้สึกว่าเมียสาวไก่ที่เศร้าเลยนะคะ เพราะว่าหมอบอกว่าบ่ให้เฮ็ดหลายนะคะ โอเคค่ะคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำเนยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ